ที่เก็บรวบรวมทุกอย่าง ครับผมเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับทุกคน ร้านค้าจะตั้งตรงนี้ขอข้อมูลจังหวัดหน่อยสิว่าประชาชนเป็นยังไงเดินทางเป็นยังไงมี เก็บข้อมูลการจราจร นะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงติดยังไงมีสามารถที่จะสมองฉบับอันนี้ฮะสมองตัวนี้ ป้องกันอุบัติภัย อุบัติภัยเกิดไฟไหม้ตรงนี้อยากเห็นภาพชัดเจนทันทีมีอย่างนี้ของเราครับน้ำท่วมถ้าฝนตก100 มิลลิเมตรน้ำจะไหลไปตรงไหนก่อนมีพวกนี้ครับ คือจะเรียนท่านนายกว่าเนี่ยสมองตัวนี้ บริษัทเราเนี่ยได้รับเราเคยทำ นะครับคุณจะเอาฉลาดแค่ไหนครับคำว่า Smart City คุณจะเอาขนาดเด็กนักเรียนไปโรงเรียน แตะ โชว์ปุ๊บเลยไปถึงผู้ปกครองเลยว่าถึงโรงเรียนแล้วก็ได้นะครับ หรือคุณจะเอาขนาดที่ว่า โรงพยาบาลตอนนี้มีเตียงว่างกี่เตียง และขึ้นไปอยู่ที่ศูนย์เลยนะครับไม่ต้องโทรถามกันทำนองนี้ครับ Smart City ที่ท่านนายกวาดฝันไว้ว่าอยากให้เราเล่าให้ฟัง ครับรวมทั้งสิ่งอื่นๆที่ทันสมัยท่านนายกต้องการ การใช้ UAV ครับไฟไหม้โรงงานระเบิดปืดไปภาพชัดเจนมาตอบได้เลยว่าควรจะแก้ไขยังไงครับ ควรจะแก้ไขด้วยของที่ท่านนายกลงไปก่อนเลยตัดออกซิเจนเนี่ยครับมันจะเห็นภาพพวกนี้แล้วภาพพวกนี้ มัน สื่อสารกันได้ที่บริษัทเนี่ยเรา สื่อสารกับอากาศยานนะครับเราส่งข้อมูลกับเรือเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มที่อยู่กับที่คือจังหวัดปทุมธานีเนี่ย น่าจะทำได้ครับแล้วก็ทุกอย่างครับ29ข้อของหน้าที่7แผนยุทธศาสตร์ของจังหวัดเนี่ยเดี๋ยวในที่ประชุมถ้าท่านกรุณาเข้าด้วยครับจะตอบหมดเลยครับว่าโอ้ นี่คือรูปธรรมในการจัดการครับท่านทำอยู่แล้วนะครับแต่นี่คือเครื่องมืออันหนึ่งที่สำคัญที่จะมาตอบช่วยมากนะครับ ได้ถึงขนาดแสงสว่างแล้วครับสมมติว่าเราจะวางแผนติดไฟท้องถนนเนี่ย ตัวนี้มันจะจับมาบอกเลยว่าพอมืดแล้วเนี่ย ตรงไหน ความถี่ลักซ์ของแสงสว่างยังน้อยไป ควรจะเพิ่มตรงนี้นะการวางแผนตรงนี้ครับ วันนี้จะอยากจะเล่าตรงนี้เพื่อที่ ปทุมธานีของเราผมก็อยู่ด้วยนะครับมันจะเป็น smart city ที่เป็นรูปธรรมครับ
นะฮะตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกที่มารับตำแหน่งเนี่ย เราเห็นว่าที่เนี่ยมันเป็น smart city ที่สมบูรณ์น่ะ แล้วไม่คิดว่าที่นี่ปทุมธานีมีบริษัทมีแบบนี้เกิดขึ้น นะซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนไง นะไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่ปทุมธานี เดี๋ยวขึ้นข้างบน นะเพราะอยากก็เลยอยากให้น้องๆอยากให้ผู้บริหารของอบจ.ได้มาเห็น นะครับว่าที่ปทุมมีอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมสนใจ นอกจากจะเป็น smart city โดยให้เริ่มต้นที่นครรังสิตนะมีการใช้ การติดต่อสื่อสารทางดาวเทียมถูกไหมฮะมาใช้ประโยชน์ ในการพัฒนาแล้วกันนะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เดียวกันผมมองไปถึงว่า ปทุมธานีเนี่ย มันมีโรงงานเยอะ นะเพราะมันมีนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนิคมนวนครมีกลุ่มอุตสาหกรรมลาดหลุมแก้วและในช่วงที่ผ่านมามันก็มีไฟไหม้ นะครับไฟไหม้หลายที่เช่นโรงงานที่ลาดหลุมแก้วก็เสียหายเยอะโรงงานโฟมที่นวนครก็เสียหายเยอะโดยเฉพาะโรงงานไม้อัดที่วัดโคกที่เมืองเนี่ย อันนั้นเสียหายเยอะ 400-500 ล้านแต่ผมเห็นแล้วสภาพการดับเพลิงเนี่ย มันยังช้ากว่าจะเข้าไปต้องหาที่แหล่งน้ำมันจะต่อเข้าไป ไฟมันโหมมาเยอะแล้วนะผมก็เลยมองตัวนี้แล้วตอนวันนี้ ผมก็นึกถึงไอ้ลูกบอลดับเพลิงวันนี้แล้วผมมาดูที่นี่นะมันมีโดรนขนาดใหญ่ นะถ้าผมเอาไอ้ตัวเนี้ยบรรจุลูกบอลดับเพลิงเข้าไปเนี่ยนะเดี๋ยวเนี่ยผมมีตัวอย่างมานะครับแล้วก็จะมาคุยกับทางบริษัทนะว่าไอ้คุณสามารถบรรทุกขึ้นมาได้กี่ลูก นะเพราะเดี๋ยวนี้ขนาดโดรนเนี่ยเอาขึ้นไปไปฉีดพ่นยาก็ยังได้ ถูกไหมแต่ผมต้องการว่าเอ้ยน้ำหนักขนาด 1.3 กิโลเนี่ย1ลูกเนี่ยคุณเอาขึ้นไปได้กี่ลูกสมมติคุณเอาได้ไปขึ้นมาได้10ลูกเนี่ย เวลาไฟไหม้โรงงานเหรอถูกไหมเอาโดรนบินไปเหนืออะไรแล้วปล่อยลงมา ปล่อยมาพอปุ้มมันจะเป็นฝุ่นเคมีฟุ้งกระจายมันจะตัดออกซิเจนหมดที่จะเข้ามาทำให้ไฟลุกนะครับถ้าเรามีไฟไหม้เยอะๆเดี๋ยวทดลองได้ นะแต่ถ้าเกิดทางนี้ทำได้ เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าใช้เวลากี่วันในการทดลองให้เราได้นี่ผมเตรียมซื้อหาลูกบอลดับเพลิงมาให้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ข้างบนแต่ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยเรามาทดลองกัน นะครับทดลองกันเลยเอาเลยจำลองบ้านไฟไหม้มาถูกไหมฮะแล้วก็ให้โถมไฟไปเลยแล้วเอาโดรนบินเข้าไปปล่อยลงมาเลยปึ้มปึ้มกี่ลูกไฟดับได้ ถูกไหมกว่าที่รถดับเพลิงกว่าที่รถอาจจะเข้ามาถึงกว่าที่จะหาแหล่งน้ำผมมองอย่างนั้นงั้นเดี๋ยวผมได้เตรียมลูกบอลดับเพลิงมาแล้ว วันนี้ผมสั่งจากโรงงานซึ่ง ผมเคยใช้ได้ผล นะไอ้ตัวนี้จะเป็นเราจะเป็นแห่งแรกที่เอานำมาใช้ นะฮะเรามีโดรนขนาดเยอะผมจะคุยกับเขาว่าคุณน้ำหนักแค่นี้คุณบรรจุได้เยอะไหมเมื่อกี้คุยเบื้องต้น แล้วผมก็ให้ไอเดียไปกับวิศวกรที่นี่เดี๋ยวเขาไปดัดแปลงจะบรรจุยังไงอะไรก็แล้วแต่เขา แต่ไปปล่อย control ปล่อยเข้าไปเนี่ย นะ
คือถ้าไฟไหม้นี่สามารถเข้าที่เกิดเหตุได้รวดเร็ว
โดนเข้าเลยไม่ต้องติดการจราจร
ครับ
ถูกไหมปิดการจราจรบางทีโอ้โหไอ้กว่า รถน้ำเนี่ยเข้ามาเสริมอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยอย่างนวนครเงี้ยวันนั้นกว่าจะเข้าไปถูกไหมโรงงานโฟมเนี่ยเอา ซอยก็แคบรถเข้าไปได้แค่2คันด้านละคันต้องต่อน้ำเข้าไปเราไปดำเนินการแต่ครั้งนี้มาถึงอย่างน้อยปึ้มปึ้มปึ้มมันจะชะลอมันจะควบคุมออกซิเจนไม่ให้เข้าไปทำให้ไฟลุก นะฮะถ้าอย่างไหม้บ้านหลังเนี่ยผมมองว่าแค่ 2-3 ลูก 3-4 ลูกมันก็ดับแล้ว นะอันนี้วิวัฒน์เป็นนวัตกรรมของคนไทยด้วยที่ผลิตนะแต่มันมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เป็นมาสัก10 ปี นะแต่ตอนนี้มันเพิ่งเรียบร้อยผมก็เลยหามานะ เดี๋ยวให้น้องๆเดี๋ยวขึ้นไปดูนะดูเขาบีบให้ฟังอะไรเงี้ยขึ้นไปดู
ได้
ครับคำว่าขายขีดความสามารถก็คือ เราพบว่าอุปกรณ์หลายอย่างที่มีใช้ในระบบราชการเราหรือว่าในภาคเอกชนก็ตาม เราต้องการอุปกรณ์ที่มีคุณลักษณะเฉพาะ ก็คือไม่ใช่ไป ไม่สามารถไปหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้ แต่ต้องการที่จะให้ใครสักคนหนึ่ง customize ระบบนะครับหรือปรับแต่งระบบให้มันตรงกับความต้องการของเราจริงๆ ในต่างประเทศเนี่ยมีบริษัทที่ทำลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่บ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นพื้นฐานทางด้านการเกษตร เราก็เลยมักจะไปซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ โดยเอาพืชผลทางการเกษตรไปขายแล้วแลกมานะครับแต่ว่าเราก็บอกว่าเอ๊ะแต่วิศวกรคนไทยเนี่ยก็มีขีดความสามารถไม่ได้ด้อยกว่าต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมีขีดความสามารถเหมือนกับที่เราพบในต่างประเทศ ทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเราพบว่ามี product ไทยหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะได้รับการยอมรับนะครับ ประเด็นที่เราในอดีตเราไม่ได้รับการยอมรับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาหรือออกแบบขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีมาตรฐานในทางอุตสาหกรรมหรือทางการทหารรับรอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ RV Connect ทำเนี่ยมีความแตกต่างกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เคยทำงานทางด้าน Research and Development ตรงที่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ได้รับการรับรองมาตรฐานตามมาตรฐานอุตสาหกรรม แล้วก็มาตรฐานทางการทหารด้วยนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างค่อนข้างเยอะ ถ้าเรามอง Product ของไทยเนี่ยที่ผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีการทดสอบทดลองง่ายๆ เสร็จแล้วก็พบว่าใช้ไม่ได้ แล้วมันก็จบไป เพราะฉะนั้นที่นี่จะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เมื่อเราออกแบบเราต้องทำการ พิสูจน์ด้วยว่าสิ่งที่เราออกแบบเป็นไปตามมาตรฐาน และเมื่อเข้าสู่สายการผลิต กระบวนการผลิตก็ต้องมีการ certify มาตรฐานนะครับ เมื่อได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ก็ต้องมีการทดสอบ ซึ่งเป็นการทดสอบตามมาตรฐานฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นที่นี่เนี่ยจะมีมาตรฐานทางอุตสาหกรรมรับรองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ISO นะครับ ISO 9000 ISO 7001 การผลิตอุปกรณ์ทางด้านอากาศยานก็ต้องมีมาตรฐานที่เรียกว่า AS 9001 Aviation Standard หมายเลข 9001 นะครับ แล้วก็การพัฒนาซอฟต์แวร์ของเราก็จะ Certify ตามมาตรฐานที่เรียกว่า IP มาตรฐาน CMMI Level 3 อันนี้เป็นมาตรฐานที่อยู่ในอุตสาหกรรมทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐานที่อุตสาหกรรมในต่างประเทศยึดถือเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลเวลของมาตรฐานเราเนี่ยเท่ากันกับบริษัทในต่างประเทศนะครับ
แต่ถ้าเราประกอบลูกบอลดับเพลิงเข้าไป ดูว่าเขารับน้ำหนักได้กี่กิโล นะลูกบอลดับเพลิงหนึ่งลูกเนี่ยมันหนักลูกใหญ่เนี่ยมันหนักประมาณกิโล 1.3 กิโล นะครับเพราะนั้นมันอาจจะบรรจุได้10 ลูกอ่ะสมมติ10 ลูกขึ้นไปถึง ปทุมจะโรงงานมันเยอะ นะนิคมสองนิคมอ่ะโรงงานเท่าไหร่บางกะดีกับนวนครอ่ะ โรงงานเป็นร้อยๆแล้วนี่แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมลาดหลุมแก้วอีก แล้วมันมีเหตุในช่วงปีหนึ่งที่เรามาเป็นนายกอบจเนี่ย ตอนนี้อย่างไฟไหม้ที่นวนครเนี่ย โรงงานโฟมไฟไหม้ที่ลาดหลุมแก้วไฟไหม้ที่โรงงานไม้อัดที่วัดโคกมันเสียหายเยอะ นะฮะแล้วฝ่ารถดับเพลิงจะไปถึงกว่าจะหาแหล่งน้ำอะไรต่างๆมันยิ่งยากแต่ ลูกบอลดับเพลิงที่เราได้มาเป็นนวัตกรรมของคนไทยเพราะนั้น ถ้าเราติดตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยภายในแป๊บเดียวไม่ต้องไปการจราจรติดขัดไม่ต้องไปปิดการจราจร นะฮะเขาสามารถบินปุ๊บขึ้นไปเหนือที่เกิดเหตุแล้วใส่ลงมาเลย มันจะไอ้ผงเคมีตัวเนี้ยผมศึกษามาแล้วว่า พอใส่ปึ้มพอมันแตกเนี่ยมันจะเป็นฝุ่นฟุ้งกระจายขึ้นไปเพื่อตัดออกซิเจนที่จะทำให้ไฟโหม นะเมื่อตัดออกซิเจนได้เนี่ยลมมันก็จะลดลง นะครับเพราะนั้นถ้าบรรจุได้สัก10-20จะเพิ่มเข้าไปเนี่ย หย่อนสำเร็จข้างบนเนี่ย นะความเสียหายมันจะลดความเสียหายได้เยอะมันจะคุ้มค่าแต่ เมื่อราคามันสูง นะฮะเดี๋ยวจะคุยกับทางเจ้าของบริษัทว่าอันแบบนี้ถ้าเราเช่าได้ไหม เหมือนกับประกันภัยอ่ะ ถ้าเราเหมือนกับประกันภัยอ่ะเรายอมตั้งงานเพื่อประกันภัยเนี่ย ผมเช่าคุณแบบปีนึงเท่าไหร่แต่ถ้าเกิด เหตุเกิดทันทีเนี่ยผมเอาลูกบอลดับเพลิงมาให้คุณ คุณ control เอาเจ้าที่คุณที่ชำนาญ control ไปทิ้งให้ผม อันนี้ผมกำลังมองอยู่แล้วเวลาไฟไหม้เราเห็นไหม อย่างที่โรงไม้อัดเนี่ย ภายในเวลา5 นาทีเนี่ยมันลามไปความเสียหายเยอะมาก ขนาดที่กว่ารถดับเพลิงไปถึงแต่ถ้าเราแจ้งเหตุปุ๊บเนี่ย นะฮะเราแจ้งปุ๊บโดรนของเราพร้อมอยู่แล้ว นะฮะแล้วลูกบอลดับเพลิงตอนนี้ถูกต้องตามกฎหมาย สมองคนไทย นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อนี่ผมได้มาแล้วตัวอย่างเดี๋ยวให้น้องๆดู นะแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองกันว่าไอ้โดรนดับเพลิงเนี่ยมันได้ผลไหม นะเราไปทำเลยครับไม่จริงๆเลยแล้วโยนเข้าไป รับรองปึ้มมันนะ มันครอบคลุมพื้นที่ได้เลย นะแล้วมันดับปุ๊บเลยไฟดับทันที smart city เดี๋ยวได้จะเริ่มที่นครรังสิตนะ ที่มาทำให้นครรังสิตเป็นตัวอย่างเพราะเป็นจุดสำคัญไฮไลท์ของปทุม
คือ Smart City เนี่ยจะเป็น ภาพที่กว้างมากนะครับแต่ถ้าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราก็มีที่วางแผนกันไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริการในเรื่องของแอปพลิเคชันนะให้ติดต่อสื่อสารได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็เราก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆให้รวดเร็วขึ้นเพื่อที่จะดูแลพี่น้อง ประชาชนนะฮะให้ทั่วถึงและรวดเร็วนะครับในเรื่องของตรงนี้ส่วนในเรื่องต่างๆเนี่ยมีอีกมากครับในเรื่องทั้งการบริการการชำระภาษีการเก็บค่าใช้จ่ายต่างๆค่าบริการต่างๆนะฮะแล้วก็ช่องทางการส่งเสริมรายได้ให้กับชุมชนนะฮะแล้วก็การให้ข้อมูลต่างๆนะจะครอบคลุมอยู่ในนั้นระบบความปลอดภัยต่างๆด้วยเช่นกัน คือการจราจรเนี่ยเรามีการตอนนี้สิ่งที่เราวางแผนนะครับไม่ว่าเรื่องของความปลอดภัยคือไฟส่องสว่างนะฮะแล้วก็กล้องวงจรปิดที่เป็นระบบใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูเรื่องใบหน้าและทะเบียนรถนะครับแล้วก็ช่องทางการจราจรเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเปิดเส้นทางเพิ่มนะฮะเส้นทางลัดตรงรัตนโกสินทร์200 ปีนะฮะเลียบริมบึงใหญ่นะฮะเพื่อที่จะช่วยลดการจราจรที่หนาแน่นนะฮะบริเวณแถวหน้าฟิวเจอร์นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีเรื่องของส่วนกลางนะฮะของแขวงการทางด้วยครับที่ ต้องขอการบริหารจัดการร่วมกันครับ
ครับขอบคุณครับท่าน